สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หลายๆท่านนะครับ ใช้เมาส์ไร้สาย เกิดอาการเสียแล้วอยากจะแกะนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ เมาส์ไร้สายเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่มีน็อต มันจะมีอยู่ตัวเดียวนี่เลยครับ คือรูตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขันน็อตออกมา มันจะใช้น็อตหนึ่งตัวกับใช้สลักนะครับ ในการแกะให้เราสังเกตแถบสีแดงหรือว่าแถบอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ วิธีการแกะก็คล้ายๆมือถือครับ งัดเข้าไปนะครับ เมื่องัดเข้าไปแล้วนะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะติดนะครับ เห็นไหมครับ ติดเอาออกไม่ได้ ทั้งที่มันไม่มีน็อตอยู่นะครับ นี่แง้มให้ดูนะครับ นี่ใช้ไอเนี้ยผลักไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ถอยหลังออกมา นี่มันก็จะหลุดนะครับ เมื่อได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ท่านใดอยากจะแกะต่อนะครับ ก็จะมีสายชาร์จแบต สายขั้วบวกขั้วลบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็งัดมันออกมา ดึงออกมา อ่า นะครับ แล้วก็มาปลดเกลียวล็อกของมันนะครับ นี่ปลดเกลียวล็อกของมัน มันก็จะหลุดทุกคน นี่มันก็จะหลุด เห็นไหมครับ มันแยกชัดเจนนะครับ มันต่อแค่สายไฟเข้ามาในตัวเมนบอร์ดนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาดูครับ ว่ามันมีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่ทุกท่าน ทีนี้จะซ่อมกันยังไงนะครับ หลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านทำความสะอาดก็กลับมาใช้ได้ หลายๆท่านใช้วิธีการเพิ่มตะกั่วก็กลับมาใช้ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น มันอยู่ที่เรานะครับว่าเราจะทำยังไง เช่นอ่าผมตัวเนี้ย ผมก็จะมานั่งบัดกรีนะครับ ในจุดต่างๆที่บัดกรีได้นะครับ ตัว C ตัว L ตัว R นะครับ บัดกรีไปเลยนะครับ ก็มาให้เรียนรู้วิธีการแกะนะครับ ส่วนวิธีการประกอบกับก็เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีล็อกอยู่สองตัว วิธีการใส่เนี่ย ก็กดลงไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ กดลงไปเลย หรือใครจะฉีกก็ได้นะครับนี่ กดลงไปเลยนะครับ กดลงไปแล้วก็เสียบนะครับ เสียบ ให้มันตรงร่องนะครับ นี่ร่องมันอยู่อย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไป อ่า วาง นะครับ วาง ตัวนี้นี่มันจะมีรูเสียบของมันอยู่เห็นไหมครับทุกคน รูเสียบของมันเราก็ต้องเสียบที่จริงแล้วมันต้องใส่ก่อนนะครับต้องถอดตัวนี้ออกมาใส่ก่อนเห็นไหมครับนี่ผมจำลองให้ดูนะครับถ้าเราใส่แบบนี้มันจะใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราลืมขั้นตอนนี้เราก็ต้องรื้อใหม่ครับ นี่ หลายหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันใส่กลับไม่ได้ไม่ใช่นะครับ นี่ เสียบเข้าไปในรูนี้ก่อนทุกคน นี่เห็นไหมครับ ด้านนี้จะเป็นเป็นแฉกเป็นแฉกนะทุกคน มันจะเป็นแฉกแฉกนะครับนี่ใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไปครับ หมุนให้มันตรงล็อกนะครับแล้วมันจะเข้าได้นะครับเมื่อเราเข้าได้แล้วเราก็ประกอบเหมือนที่บอกเมื่อตะกี้ นะครับแค่นี้ก็จบงาน นะครับหลายๆท่านประกอบกันไม่ได้เพราะว่าลืมใส่ลูกกลิ้งตั้งแต่ต้นนะครับลืมใส่ลูกกลิ้งตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นแล้วก็ ใส่ให้มันครบตั้งแต่ต้นนะครับนี่ดันมันให้สุดประกอบเสียบเข้าไป นี่ครอบฝา นะครับล็อกมันอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่รูมันอยู่ตรงนี้เสียบเข้าไปในร่องนี้นี่เสียบเข้าไปในร่องนี้ เสียบเข้าไป เนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ผลักลงมานะครับแล้วก็ขันน็อตทุกอย่างจบทุกคนเห็นไหมครับกดได้เหมือนเดิมลูกกลิ้งเลื่อนได้เหมือนเดิม นี่วิธีการแกะประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ